วิธีตอนกิ่งแล้วก็เลือกกิ่งพันธุ์ก็คือเราจะดูตำแหน่งที่ว่าระหว่างสีเขียวกับสีน้ำตาลพอเราเลือกเลือกกิ่งพันธุ์ได้เสร็จแล้วเราก็จะระหว่างเขียวกับน้ำตาล เราก็ มีอุปกรณ์ก็คือตอนกิ่งก็คือใช้คีม ก็คือคว้านไปที่ใต้บริเวณใต้ตา ใต้ตา เราคว้านแล้วก็หมุน อ่าแค่นี้เพียงแค่นี้เสร็จแล้วแล้วตอนนี้เราก็ใช้ส่วนตรงขยักขยักของคีมเพื่อ เพื่อขูดเนื้อเยื่อ เอาเนื้อเยื่อออก ในกรณีถ้าเกิดว่าโดยปกติแล้ว เราคว้านเสร็จ เราจะทิ้งไว้ สามถึงสี่ วัน โดยการก่อนที่จะหุ้ม เราก็จะทาด้วยน้ำยาด้วยน้ำยาเร่งราก ทาไว้ทาบริเวณด้านบนด้านบนเพราะด้านบนนี้เป็นจุดของออกราก อ่าเราจะทาด้านนี้ถ้าโดยปกติบอกก่อนคือถ้าปกติจะต้องทิ้งตากแดดไว้ สามถึงสี่ วันขุยมะพร้าวก่อนที่เราจะมาใช้เราควรแช่น้ำ หนึ่งถึงสอง คืนสำหรับว่าขุยมะพร้าวความชื้นก็ประมาณว่าถ้าเกิดเราบีบบีบแบบว่าให้มันมีน้ำหยดนิดๆอย่ามากถ้าเกิดมากก็ถือว่าแฉะไป ถ้าไม่หยดเลยก็ก็จะถือว่าบางทีแห้งไปก่อนที่เราจะหุ้ม แล้วก็ประมาณอย่างนี้ตรงด้านนี้ทำให้มีช่องหน่อยหนึ่งร่องแล้วเราก็วางดามด้วยไม้ไม้นี่กันเผื่อว่า กิ่งมันหักเพราะว่า โดยปกติแล้วกิ่งไม้มันจะมีเนื้อเยื่อเปลือกมันหุ้มอยู่แล้วตอนนี้ เราไปคว้านเขาออกกิ่งเขาจะเปราะเขาจะหักง่าย เราก็จะเสริมด้วยไม้อันนี้ อ่าเราก็จะวางอย่างนี้เวลาเราห่อเอาแบบแบบช้าๆก็คือค่อยๆแล้วเราก็ เราเน้นตรงนี้ เป็นอยู่กึ่งกลางถ้า สิบส่วน เราไว้ด้านบนสี่ส่วนด้านล่างหกส่วน เพราะว่า อ่ารากเวลาออกเขาจะออกจากตำแหน่งตรงนี้ลงมาข้างล่างเราเลยจะเน้นไว้ข้างบนน้อยกว่าข้างล่าง
อ๋อค่ะ
เราก็หุ้มไปเลย หุ้มแล้วเราก็บีบให้แน่นๆ นะบีบให้แน่นๆแล้วก็รัดไป แล้วเราก็ผูกเชือก ผูกเชือกด้านล่างก่อนเพื่อไม่ให้ขุยมะพร้าวเขาตก แล้วก็ด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนเราจะ ผูกด้านบนเราก็ ลอง ยัด ขุยมะพร้าวให้แน่นอีกทีหนึ่งแล้วเราก็จับ แล้วก็รัดเหมือนเดิม อ่าอย่างนี้ครับ อ่าเสร็จ
เสร็จเรียบร้อย
แต่ขอย้ำก่อนก่อนที่เราจะห่อเราคว้านแล้วควรทิ้งไว้ สามถึงสี่ วัน หลังจากนี้ประมาณเจ็ดสิบวัน ถ้าฤดูอ่าช่วงเดือน วันนี้เป็นวันที่สิบหกอ่ามิถุนาก็ช่วงนี้อ่าจะเป็นหน้าฝนก็คือ กิ่งฝรั่งก็จะออกง่ายหน่อยโดยประมาณเจ็ดสิบวันก็สามารถตัดได้แล้ว
ก็คือเราจะต้องควั่นทิ้งไว้สองถึงสาม
วันทิ้งไว้ สามถึงสี่ วันก็ได้
เพื่ออะไรครับ
ได้เพื่อเพื่อให้ อ่าเนื้อเยื่อมันมัน เพราะว่าเนื้อเยื่อมันบางบางครั้งบางคราเราเราที่เราขูดเนื้อเยื่อเนี่ยอาจบางทีเราจะขูดไม่หมด เดี๋ยวมันจะไม่ออกราก เพราะว่ามันน้ำเลี้ยงมันยังส่งมาได้ มันจะไม่ออกรากก็คือที่เราทิ้งให้แสงแดดมันช่วยเวลานั้นเนื้อเยื่อมันก็จะแห้งไป
อืมเป็นความรู้ใหม่เลย เพราะปกติก็คือคว่ำทุกห่อเลย
ถ้าเป็นอย่างพวกมะนาวหรือกิ่งที่มันออกง่ายๆมันก็ยังห่อเลยได้ก็ยังพอได้ไม่เป็นไรแต่สำหรับฝรั่งนี่ถ้าเราควั่นไว้หลายวันหน่อยมันจะมันจะดีกว่าจะดีกว่าเท่าที่สังเกตนะเท่าที่สังเกต